ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านนอกกันนะคะ เราจะมาดูค่าฝุ่นกันนะคะ ว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ โอ้โห ค่าฝุ่นเยอะมากเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ ที่ติดตั้งเครื่องเติมอากาศกันค่ะ นี่ค่ะ ติดตั้งเครื่องเติมอากาศ อันนี้จะเป็นค่าฝุ่นนะคะ เครื่องเติมอากาศ flomax นะคะ ช่วยลดสารก่อภูมิแพ้นะคะ และช่วยลดฝุ่น PM 2.5 ด้วยค่ะ และช่วยเพิ่มระดับออกซิเจนภายในห้องด้วยนะคะ พัดลมที่แรงกว่าเจ้าอื่นนะคะ ช่วยปรับระดับลมได้นะคะ ถึง 3 ระดับเลยค่ะ ช่องลมที่มีขนาดใหญ่กว่าแบรนด์อื่นนะคะ ช่วยให้เติมอากาศได้เร็วขึ้น และทำให้ห้องนะคะ มีแรงดันบวกค่ะ ติดได้ทั้งผนังกระจกและผนังปูน หมดห่วงเรื่องพื้นที่จำกัดได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เปลี่ยนไส้กรองก็ง่ายมากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าฝาเปิดปิดเป็นแม่เหล็ก ผู้หญิงตัวเล็กๆ แบบเราก็สามารถทำได้ค่ะ ในอนาคตนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะไม่มีไส้กรองให้เปลี่ยน เพราะว่าเรามีโรงงานผลิตไส้กรองเองที่ได้คุณภาพมาตรฐานค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยค่ะ